คุยอังกฤษกับลูกแล้วถูกบูลลี่เรื่องสำเนียงให้ฟังคลิปนี้ค่ะ คุณใช่ไหมคะที่ตอนนี้กำลังเริ่มต้นที่คุยภาษาอังกฤษกับลูกอยู่ แล้วเกิดอีป้าข้างบ้าน หรือเกิดมีผู้หวังดีที่ไม่ได้ประสงค์ดีสักเท่าไหร่ มาบูลลี่สำเนียงคุณ เอ้ย สำเนียงแบบนี้เนี่ยเหรอจะมาพูดภาษาอังกฤษกับลูก สำเนียงแบบนี้เนี่ยเหรอ ทำไมขี้เหนียวจัง ทำไมไม่จ้างครูฝรั่ง ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ ไก่แนะนำถ้าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คุณก็จะมีวิธีการปลดล็อกตัวเองแบบง่ายๆค่ะ คำถามนี้นะคะก็มีแฟนเพจหลายๆคน หรือมีนักเรียนในคอร์สไก่หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไก่ก็เป็นกังวลในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ไก่อยากจะให้คุณตั้งคำถามกลับว่าถ้าคุณแคร์เรื่องเหล่านั้นมันเป็นประโยชน์กับตัวคุณไหม แล้วคำพูดหรือการกระทำที่คนเหล่านั้นเขาทำกับคุณ แล้วคุณไปแคร์น่ะ มันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นไหม ถ้าคำตอบมันคือไม่ เพราะฉะนั้นไก่แนะนำให้คุณอย่านำเอาความคิดพวกนี้ หรือเอาพลังงานพวกนี้มาใส่ตัวค่ะ เพราะมันจะทำให้พลังงานชีวิตของคุณน่ะตกต่ำลง อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่ไก่อยากจะให้คุณเนี่ยจำเอาไว้ก็คือ คนที่เขาสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ หรือคนที่เขาฝึกฝนตัวเองเนี่ยจนสามารถพูดภาษาอังกฤษเก่งเนี่ย เขาจะไม่มาบูลลี่เรื่องสำเนียงค่ะ เพราะเขารู้ว่าสำเนียงในการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกันทั่วโลกเลย ถ้าคนที่เป็นคนจีน คนเกาหลี หรือคนเอเชีย แล้วมาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย สำเนียงมันก็จะเป็นประมาณนึง ถ้าเป็นคนอินเดีย คนปากีสถาน หรือเป็นคนพื้นที่อื่นๆ มาพูดภาษาอังกฤษเนี่ย สำเนียงมันก็จะเป็นอีกแบบนึง แม้แต่เจ้าของภาษานะคะ ที่เขาพูดภาษาอังกฤษมาตั้งแต่เกิดเนี่ย มันก็ยังมีหลายสำเนียงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เนี่ย เขาก็จะรู้ว่าสำเนียงอะค่ะ เป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่สิ่งที่เขาควรจะโฟกัสก็คือการออกเสียงค่ะ ถ้าคุณสำเนียงไม่ดี แต่คุณมีการออกเสียงที่ถูกต้อง ฝรั่งก็ยังฟังคุณเข้าใจค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ หรือมีความรู้สึกว่าปลดล็อกนะคะ ให้พิมพ์คำว่าปลดล็อกมาด้านล่างคลิปนี้ค่ะ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป กดติดตามครูแม่ไก่ได้ทุกๆช่องทางนะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลย ครูแม่ไก่สอนลูกสองภาษาแบบง่ายๆค่ะ แล้วพบกับครูแม่ไก่ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ